เชฟเอาอะไรมาด้วยคะเนี่ย
อ่ามะม่วงเบา
มะม่วงเบาเหรอคะทำไมเราถึงเลือกที่จะหยิบน้ำปลาหวานมาทำเพราะปกติน้ำปลาหวานมันจะเหลือ
ครับ ใช่
ตลอดเลย บอกก่อนว่ามันเป็นหอมเจียวที่เชฟเจียวเองนะคะ
เคล็ดลับคือค่อยๆเจียวครับถ้าดูทุก อี พี ผมจะบอกว่าหอมเจียวเนี่ยเป็นอะไรที่โรยขนมก็ได้โรยของคาวก็ได้โรยของหวานก็ได้เป็นเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มาก
นะคะแล้วอุณหภูมิอันนี้คือต้องสูงหน่อย
จริงๆแล้วผมจะชอบใช้อุณหภูมิประมาณนี้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบไม่ว่าจะเป็นเตาติ้งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม Magic Number คือหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ
อ่าที่ ร้อยแปดสิบโหซูซ่าไปเลย
ครับ เอาใส่หอมลงไปเนี่ยเพื่อที่จะให้เขาเกิดเอฟเฟกต์นะครับของความร้อนเนี่ยนะครับพอน้ำมันเขาออกมาปุ๊บเจอน้ำปลาหวานซึ่งมีน้ำตาลใช่ไหมครับพอเราเคี่ยวเนี่ยเขาจะยิ่งงวดพอเคี่ยวปุ๊บกลิ่นกะปิออกมากขึ้นซึ่งตะเกียบไม่ได้กลิ่นเท่าไหร่พริกนิดนึงเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ว้าว อ่าใช่ต้องมีพริก
เราก็ซอยพริกใส่ลง
เอา blender มาซุปเหรอคะ
ครับ ไม่ใช่ซุปครับ
ไม่น่าใช่ ไอศครีม ไอศครีม
ใช่เลยทำไอศครีมกันถ้าอยู่ทางบ้านเนี่ยถามว่าให้ทำไอติมยังไงใช่ไหมครับเอาทุกอย่างเนี่ยปั่นเป็นโจ๊กเลย ใช่ไหมครับแต่ว่าการที่จะทำไอติมเนี่ยครับมันต้องเอามะม่วงอ่ะมาทำให้ร้อนเพราะว่าจะได้เคลือบกับพวกนี้ครับผิวเขาจะได้นิ่มหน่อยนิ่มหน่อยปุ๊บก็เอามาปั่นได้
อ
ถูกต้องไหมครับ
ื ม เชฟเขาใส่หอมเจียวเพิ่ม
ลองดมดู
อืม อันนี้คืออะไรคะเชฟ หนูเพิ่งเคยเห็นเลยค่ะ
อ่ามันเป็นที่ที่ที่อ่าเป็นกระป๋องที่แช่เฉยๆพลาสติกเป็นอะไรก็ได้เป็นซิลิโคนก็ได้เป็นที่แช่น้ำแข็งเป็น
เหมือนกระป๋องทาสีที่บ้านหนูเลยอะ อ๋อ
อ่าคิวบ์น้ำแข็งก็ได้นะครับ
อ๋อ
ถ้าเราชอบมะม่วงเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็ใส่มะม่วงเยอะใช่ไหมถ้าชอบน้ำปลาหวานเยอะเราก็ใส่น้ำปลาหวานเยอะหลักการคือเอาทุกอย่างมาทำให้ร้อนใช่ไหมครับให้ผิวเขานิ่มเอามาปั่นรวมกันผมจะขออนุญาตเอาเนี้ยเข้าไปแช่แข็งจริงๆแช่แข็งในในตู้เย็นธรรมดาเนี่ยน่าจะหนึ่งคืน
ค่ะ โอเค หนึ่งคืนกำลังดี
หนึ่งคืนนะครับใช่กำลังดีไอติมเนี่ยเราไม่ได้ใส่สารเราไม่ได้ใส่ stabilizer เราไม่ได้ใส่อะไรเลยไอติมเราจะธรรมชาติที่สุดนะครับ
ค่ะ อ่า อืม
ต้อง
ขอกินกับมะม่วงดีกว่านะ หอมเจียวเพิ่มใช่ไหมคะเชฟ
อืม ผมจะเพิ่มผมว่าถ้าทำอย่างเงี้ยคือเวลาเหลือปุ๊บเนี่ยเราเราทำเราใส่คิวบ์แล้วไปแช่ไว้ถึงเวลาเอาออกมาก็กินกับมะม่วงกินกับอะไรแล้วกินมันก็จะอยู่ไปได้เรื่อยๆเลย
มันก็จะอยู่ได้นาน อร่อยอะ อร่อยแบบ หนูรู้สึกว่าหนูชอบที่เชฟใส่พริกลงไปอะ
ครับผม
มันทำให้แบบ
มันจะมีคลิกของความเผ็ดขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีกให้มันมีความสไปซี่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม